สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม น้องนำโชคค่ะเพื่อนๆ น้องนำโชคกับน้องสำเร็จค่ะ น้องนำโชค ก็ อยากหยอกกับพี่สำเร็จค่ะ วันนี้อากาศเย็นค่ะเพื่อนๆ น้องสำเร็จก็ถอดเสื้อทิ้งตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ <laughs> แม่ก็ไม่ใส่ให้อีกแล้วค่ะ ปล่อยแล้วค่ะ น้องนำโชคถอดเสื้อไม่เป็นค่ะ ก็เลยต้องใส่แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ น้องนำโชคก็หนาวด้วยค่ะ น้องนำโชคก็เลยไม่อยากถอดเสื้อ จริงๆน้องนำโชคก็ถอดไม่เป็นนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้อากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นมาหลายวันแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำมูกก็เริ่มไหลแล้วค่ะ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ น้ำมูกไหลหรือเปล่า <laughs> ก็ดูแลตัวเองนะคะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม น้องหมาของเราค่ะ ก็ให้เพื่อนๆทุกคนชมแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการชมคลิปน้องหมานะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็น วันเริ่มทำงานได้วันที่2แล้วค่ะ ก็ทำงานให้มีความสุขนะคะทุกคน น้องสำเร็จก็หนาวค่ะ หนาวก็ทำไงได้ล่ะคะ น้องสำเร็จถอดเสื้อออกแล้วค่ะ เดี๋ยววันไหนว่างๆเราก็จะไปหาซื้อเสื้อให้น้องนำโชคใส่ก่อนค่ะเพื่อนๆ ไม่มีเวลาค่ะเพื่อนๆ ไปก็รีบอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่มีเวลาได้หาซื้อเสื้อให้น้องหมาค่ะ น้องตาน้อยกับน้องอานไม่รู้ไปไหนแต่เช้าค่ะเพื่อนๆ น้องนำโชคก็หาของเล่นแล้วค่ะ เอาได้อะไรของเล่นล่ะทีนี้ นำโชค นำโชคกัดอะไรลูก ฮะ นำโชคกัดอะไรลูก ฮะ น้องนำโชค <laughs> มาดูน้องสำเร็จหน่อย น้องสำเร็จ น้องสำเร็จอารมณ์ดีให้น้องสำเร็จ เอา มีเห็บอยู่ในหูสิสำเร็จ แม่ไม่ได้ดูให้ <laughs> เดี๋ยวแม่ดูให้ เดี๋ยวมีเห็บอยู่ตรงไหนลูก เดี๋ยวแม่ดูให้ เอา น้องนำโชคก็มาเล่นกับพี่สำเร็จอีกทีนี้ พี่สำเร็จ พี่สำเร็จ น้องนำโชคอยากเล่น อยากหยอกกับพี่ พี่สำเร็จก็หยอกเลยน้อง วันนี้พี่อารมณ์ดี แต่ว่ามึงอย่ากัดพี่แรงนะ กัดพี่แรงพี่ไม่ให้หยอกนะ นำโชคบอก น้องกัดไม่แรงหรอกพี่ นั่นมึง <laughs> น้องหมาหยอกกัน อย่างมีความสุขเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ก็เอาน้องหมามาให้เพื่อนๆชมค่ะ น้องสำเร็จ กับน้องนำโชคค่ะ สำเร็จไม่ค่อยอยากไปไหนค่ะ อยากอยู่แต่บ้านค่ะเพื่อนๆ ถ้าแม่ไม่ไปเขาก็ไม่ค่อยไปค่ะ ชอบเฝ้าบ้านค่ะ น้องนำโชคก็ยังเล็กอยู่ค่ะ ยังไม่กล้าไปไหนค่ะ น้องนำโชคยังไม่รู้ทางค่ะ <laughs> พี่ๆเขาโตแล้วเขารู้จักเขาก็ไปนู่นไปนี่ได้ค่ะ เอานำโชคอย่ากัดหูพี่ เดี๋ยวพี่เจ็บหูพี่ไม่เล่นด้วยนะ นั่น สำเร็จก็นอนสบายเลยนอนให้น้องนำโชคหยอก มีความสุขมากเลยสำเร็จ มีความสุขมากเลย อ้าว ตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องทำอะไร เล่นกันหยอกกันแล้วก็รอกินข้าวอย่างเดียวน้องหมา สงสัยสำเร็จมีเห็บที่หูค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราต้องดูเห็บให้น้องหมาก่อน เราไม่ได้ดูให้หลายวันแล้วค่ะเพื่อนๆยุ่ง ตั้งแต่น้องนำโชคมาหยอกแม่ค่ะ น้องนำโชคมาหยอกแม่ค่ะน้องนำโชค ไปหยอกกับพี่สำเร็จไปลูกไป ไปหยอกกับพี่สำเร็จเด้อ ไม่ต้องมาหยอกแม่ น้อง วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชมน้องหมาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆคงไม่หยุดง่ายหรอกค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆทุกคนค่ะ น้องนำโชคก็ได้ของเล่นใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ